สวัสดีครับ วันนี้ว่างพอดีพอดีจะมาเติม อย่างเงี้ย scottoiler ก็รีวิวซะเลยนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว scottoiler นะครับ มันเป็นตัวจ่ายน้ำมันอัตโนมัติ product เขาจะมีอยู่ประมาณ 3 รุ่นนะครับ V System จะเป็นระบบ vacuum นะ X กับ E จะเป็นระบบไฟฟ้า ซึ่งของผมมันเป็นตัว X นะ เปิดปิดได้ กินไฟแบต กินแบตต่ำมาก แทบจะไม่แทบไปจะอันนี้คือมันอยู่ในโหมด sleep มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมันจับแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์นะครับ มันจะรู้ว่าโอเครถมันเกิดอาการสั่น จากเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะทำงานของเขานะครับ พอรถมัน เราดับรถใช่ไหมครับ มันก็จะ standby ในโหมด sleep ซึ่งมันไม่กินไฟเลย น้อยมากๆ ยกเว้นคุณจอดนานจริงๆกังวลเนี่ยก็กดปิดปิดเปิดได้ง่ายๆครับ ไม่ได้ยุ่งยากเนี่ยกดแช่ปุ๊บมันก็จะวิ่งติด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 นะครับ หลักการทำงานของเขานะครับ เป็นน้ำมันเฉพาะนะของเขาเองเนี่ย พอดีของผมใกล้หมดละ ก็เลยมาเติม เราจะเห็นว่ามันจะมีช่องนะครับ เห็นช่องพวกนี้ปะ นะ มันก็ จะเป็นเหมือนเกบอกน้ำมันนะเนาะว่าจะหมดหรือยังหรือ อยู่ระดับไหนนะผมวิ่งมาประมาณเกือบ 3,000 โลแล้ว ก็ยังไม่หมดกระบอกนะกระบอกนี้ประมาณ 60 ซีซี นะครับ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ การจ่ายน้ำมันก็จ่ายจากผ่านตัวกระบอกนะครับ ไหลไปเรื่อยๆ ไปปลายเข็มนะครับ เข็มเนี่ย ย้ำนะ บางคนเอาไปติด เอาไปหยดโซ่โดยตรงนี่คือผิดหลักการทำงานของ scottoiler เลยนะครับ หลักการของเขาคือเขาจ่ายน้ำมันผ่านตัวสเตอร์หลังนะ เขาจ่ายออกมาที่สเตอร์ใช่ไหมครับ แล้วมันก็ มันด้วยความแรงเหวี่ยงครับ แรงเหวี่ยงของสเตอร์ครับ มันจะเหวี่ยงแล้วกระจายน้ำมันเข้าไปในโซ่นะครับ โซ่จะทำการกักเก็บน้ำมันตามข้อต่อต่างๆนะครับ นะเนี่ยดูเลยของผมนี่แทบจะแวววับ โซ่สะอาดมากครับ และการที่เขาจ่ายน้ำมันไปเรื่อยๆเนี่ย มันกลายเป็นการทำความสะอาดโซ่ไปในตัว กรณีที่เราเจอฝุ่นทรายเยอะๆเนี่ย มันก็จะสลัด พวกคราบสกปรกออกไปด้วยนะครับ แต่ข้อเสียมันก็คือว่าเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันที่กระเด็น ตามรถเนี่ย ตามบังโซ่ ตามล้อ ตามป้ายทะเบียนนะครับ มันก็จะมีบ้างครับ มันก็จะเยิ้มๆหน่อยนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเทียบแล้วก็ถือว่าลดการ maintenance ได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ ชุดนี้ผมจำไม่ผิดนะ ตัว X System จะอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัว V System เมื่อก่อนผมใช้ตัว V System มันอยู่ที่ 5,400 นะครับ แล้วตัว E นี่ 13,000 กว่าบาทมั้ง ก็แล้วแต่ ใครจะสนใจนะ ส่วนน้ำมันเวลาเราซื้อไอ้เจ้านี้มาในกล่อง มันจะมีแถมให้ประมาณ 250 ml ก็ใช้ได้นานมากอะผมใช้ไปเกือบ 20,000 โลยังไม่หมดเลยมั้ง ซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งซื้อขวด 500 ml ขวดเนี้ย 490 ลองคิดดูวิ่งได้กี่หมื่นโล 3-4 หมื่นโล ผมไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่าเนี่ย คือ ถูกมากครับแต่ว่าต้องใช้น้ำมันของเขานะ น้ำมันเนี่ยถ้าเราไปดูตามเมืองนอกเนี่ยมันจะมีสีฟ้ากับสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยเป็น high temperature ส่วนสีฟ้าเนี่ยเป็นแบบสำหรับเมืองหนาว ซึ่งเมืองไทยไม่น่าจะได้ใช้ สีแดงมันจะอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก20ถึง40 หรือ 25ถึง40ผมจำไม่ได้ละ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยเหมาะกับตัวนี้นะครับ ดีมากๆ ก็ วิธีการเติมนะครับ ก็เนี่ย ถอดจุกเติมนะครับ กรณีคุณ ใช้จนหมดเนี่ยมันไม่มีน้ำมันในสายแล้ว คุณอาจจะต้องกด priming นะครับ ให้น้ำมันมันดัน มันจะเป็นมอเตอร์ในนี้ครับ ดันน้ำมัน ไปตามสายถึงข้างหลังคือเราไม่จำเป็นต้อง prime ก็ได้ แต่น้ำมันมันจะวิ่งตามสายเนี่ยกว่าจะไปถึง <laughs> เข็มเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ก็เลยมีระบบ priming นะครับ นี่ผมให้ดูโซ่สเตอร์ ผมไม่เคยเปลี่ยนโซ่สเตอร์เลยนี่อายุประมาณสัก50,000เท่าไหร่วะ53,000มั้งพอดีไม่เอากุญแจรถจะได้เปิดไมค์ให้ดูนะครับดู นะครับ นี่คือขับอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลย มันก็จะทำความสะอาดในตัวแล้วก็หล่อลื่นไปในตัว ย้ำนะครับ ห้าม ให้เข็มมันไม่ติดสเตอร์นะ ห่างอย่างนี้เนี่ยห่างออกมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องแปะตลอด มันก็ไม่ได้กินเข็มนะ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ผมวิ่งมานานเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิเข็มยังคมอยู่เลยนะ ครับ แล้วก็ให้ปลายแหลมนะครับ ชิดสเตอร์นะ อย่าเอาปลายแหลมเข้าไป เพราะเนื่องจากมันจะไปทำให้เข็มมันอุดตันได้นะครับ แล้วก็พยายาม อย่าให้มีท้องช้างเยอะ เผื่อมันมีปัญหาเรื่องการไหลน้ำมันนะครับ ในของผมมันเข้าที่จะเก็บได้ มันได้แค่นี้แหละ โอเค แล้วก็ มันมี 3 รุ่นใช่ไหม X E X V E V X E นะครับ V System ใช้เป็นระบบ Vacuum ก็คือตัดสาย Vacuum ในใต้ถังตรงเนี้ย แล้วก็ต่อมาเพื่อเป็นการยกวาล์วเปิดและให้น้ำมันมันไหลตามแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งตัว V System เนี่ยเป็นระบบแมนนวลนะครับ ข้อดีของมันก็คือว่ามันไม่มียุ่งกับไฟฟ้าเลย นะครับ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือ 1 เราไม่สามารถควบคุมอัตราการไหลได้อย่างเสถียร เนื่องจากอะไร เนื่องจากน้ำมันตัวเนี้ยมันมีผลต่อ อุณหภูมิ ซึ่งเวลาเราไม่ขับเนี่ยอุณหภูมิเย็นๆเหมือนฝนตกอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะหนืดขึ้นนะครับ เมื่อไหร่เราขับรถหรือเจออากาศที่ร้อนเนี่ย น้ำมันมันจะเหลว ทีนี้สมมุติว่าเราปรับมันจะเป็นหัวหมุนนะครับ ตัว E system เอ้ยตัว V system มันจะเป็นหัวหมุนปรับตรงนี้ ซึ่งสมมุติว่าเราปรับอยู่ค่าเดิมเนี่ยร้อนหนาวน้ำมันจะไหลไม่เท่ากันนะอันนี้คือข้อเสียแต่ข้อดีของมันก็คือมันอึดมากมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะครับระบบไฟฟ้าก็เหมือนระบบไฟฟ้าแล้วก็โอเคได้ความสะดวกสบายที่ว่าไม่ต้องไปตัดต่อสายใต้ถังต้องอย่าง v strom 650 เนี่ยกว่าจะไปตัดสาย vacuum ได้นี่คือคุณต้องแกะ fairing ไม่รู้กี่ชิ้นเนี่ยแล้วก็ยกถังขึ้นมานะครับแล้วก็ตัดแล้วก็เสียบสายแล้วก็เดินมาส่วนถ้าเป็นตัว X กับตัว E นี่ก็คือเสียบใต้ต่อกับแบตโดยตรงได้เลยง่ายมากๆนะครับแล้วข้อดีของมันคือมันมีความเสถียรในการจ่ายน้ำมันซึ่งถ้าสมมุติว่าเราตั้งที่100วิต่อ1หยดหรือ60วินาทีต่อ1หยดไม่ว่าอุณหภูมิจะขึ้นหรือจะลงมันจะจ่ายเท่านี้ตลอดนะครับก็คือมันจะเสถียรขึ้นนั่นแหละโอเคก็ทั้งหมดมีเท่านี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมก่อนบ๊ายบาย